สวัสดีค่ะ นี้เป็นพรมคอนโทรลหน้าสีดำนะคะ รุ่น Ae Ee หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ ถึง หนึ่งศูนย์หนึ่ง สามห่วงทุกรหัสเลยใส่ด้วยกันได้นะคะ พรมคอนโทรลนี้ผืนละ สามร้อย บาทฟรีส่งเอกชนนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทาง ด้านหลังนี่ก็คือมี สาม เอ็ม ติดแถมตีนตุ๊กแกไปให้นะคะ เอาไปติดตั้งตรงพรม เอ่อ คอนโทรลหน้ารถได้เลยนะคะ ใครสนใจก็โทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ ฝากช่อง YouTube Bansang Ayutthaya ประดับยนต์ด้วยนะคะ ขอดูรูปสินค้าเพิ่มเติมก็คือ inbox ได้นะคะ หรือว่าทักลิงก์ไลน์แอดร้านไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะ คลิปหน้าจะเอาของรุ่นไหนมาทำคลิปกันนะคะ ขอบคุณค่ะ